เขมรโกรธฮุนเซ็นควันออกหูเมื่อได้รู้ว่าไทยจะขับไล่แรงงานเขมรออกจากประเทศ นายกรัฐมนตรีฮุนเซ็นแห่งกัมพูชา กล่าวเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแสดงปฏิกิริยาไม่พอใจนโยบายแรงงานต่างด้าวของพรรคก้าวไกลที่ได้สสเป็นอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งเมื่อกลางเดือนพฤษภาคม พร้อมระบุชัยชนะในการเลือกตั้งไม่ได้หมายความว่าจะได้ก้าวมาเป็นนายกรัฐมนตรีเสมอไประหว่างพบปะกับคนโรงงานราว 17,000 คนที่สวนอุตสาหกรรมคำตัน ในจังหวัดกันดารนายกรัฐมนตรีกัมพูชากล่าวว่า แผนการใดๆที่จะขับไล่แรงงานต่างด้าวโดยเฉพาะแรงงานกัมพูชาลาวและพม่า อาจก่อผลกระทบหนักหน่วง ไม่ใช่แค่กับเศรษฐกิจของ3ประเทศ แต่ยังรวมไปถึงเศรษฐกิจของไทยที่จ้างงานแรงงานต่างด้าวด้วยภายใต้รัฐบาลรักษาการที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายหลายล้านคนได้รับอนุมัติสถานะถูกกฎหมาย แต่หากพวกเขาถูกขับไล่มันจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของไทยด้วยเขากล่าว นายกรัฐมนตรีกัมพูชาเน้นย้ำว่านโยบายนี้จะไม่ได้รับแรงสนับสนุนจากบรรดาประเทศเพื่อนบ้านของไทย นอกจากนี้ฮุนเซน ยังได้แสดงมุมมองต่อสถานการณ์การเมืองในเมืองไทยในปัจจุบัน โดยบอกว่าพรรคที่ได้รับชัยชนะควรมองไปไกลกว่านั้นเนื่องจาก การชนะเลือกตั้งไม่ได้หมายความว่าคุณจะกลายมาเป็นนายกรัฐมนตรี จำเป็นต้องได้เสียงขั้นต่ำ376 เสียงสำหรับจัดตั้งรัฐบาลไม่ใช่แค่151 เสียง ก็ที่ฮุนเซนออกมากล่าวแบบนี้ก็มาจากกระแสข่าวที่ว่าไทยจะไม่รับแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาหรือว่าชาวเขมรที่เป็นแรงงานผิดกฎหมายคือจะไล่แรงงานเถื่อนเขมรกลับประเทศเจอข่าวแบบนี้เข้าไปฮุนเซนก็ต้องตกใจนะครับเพราะว่าอีกไม่นานนี้ในเขมรก็จะมีการเลือกตั้งแล้วประมาณการกันว่าแรงงานเขมรที่อยู่ในประเทศไทยตอนนี้มีประมาณ2ล้านคนซึ่งเป็นแรงงานที่ผิดกฎหมายน่าจะประมาณ1ล้านคนหากว่าแรงงานเขมรจำนวนนี้ถูกไล่กลับประเทศจริงๆมันก็ย่อมมีผลต่อคะแนนเสียงของฮุนเซนแน่ๆครับแรงงานเถื่อนพวกนี้ทำมาหากินอยู่ในไทยก็จะมีรายได้เลี้ยงตัวเองและครอบครัวซึ่งอาจจะหมายความรวมถึงลูกเมียพ่อแม่ที่อยู่ในประเทศเขมรด้วยนะครับถ้ากลับเขมรมันก็หมายความว่าพวกนี้ส่วนใหญ่จะกลายเป็นคนว่างงานไม่มีรายได้นะครับไม่มีรายได้มันก็หมายความว่าจะไม่มีอยู่ไม่มีกินเหมือนเดิมความทุกข์ยากเดือดร้อนของพวกนี้แหละจะกลายเป็นความไม่พอใจในตัวของฮุนเซนและก็มีผลไปถึงคะแนนเสียงของฮุนเซนที่จะได้จากพวกเขานั่นหมายความว่าเขาจะไม่เอาฮุนเซนก็เป็นได้ครับ